สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องสร้างสรรค์ดนตรี ดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์ 1. มีการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์ การแสดงนาฏศิลป์ส่วนประกอบเนี่ยส่วนใหญ่ ก็คือจะนำเครื่องดนตรีมาใช้ในการแสดงเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน มีเอกลักษณ์ทำให้ผู้ชมเกิดความประทับใจซาบซึ้งในการแสดงดนตรี ในการประกอบการแสดงนาฏศิลป์นะครับ คราวนี้ในการประกอบการแสดงของนาฏศิลป์เนี่ยมีหลายอย่างนะครับ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขน การแสดงโขนเนี่ยเป็นศิลปะนาฏศิลป์ที่มีความงดงาม จึงนำวงปี่พาทย์เข้ามาร่วมในการแสดงเพื่อให้การแสดงมีความสนุกสนานน่าติดตาม และยังทำให้ทุกคนเข้าใจในการแสดงมากขึ้น โดยการมีเสียงเพลง มีการขับเคลื่อนโดยการท่าทางของแต่ละฝ่าย มีฝ่ายยักษ์ ฝ่ายลิง สู้รบกัน มีฝ่ายพระฝ่ายนางนะครับ ต่อไปการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงรำและระบำ การแสดงรำและระบำเนี่ยมีดนตรีเข้ามา อาจมีการขับร้องเพลง แล้วก็บรรเลงดนตรีประกอบการแสดงไปด้วย จะทำให้ผู้แสดงเนี่ยสามารถจับจังหวะได้ถูกต้องแล้วก็มีกระบวนท่ารำไปตามเสียงเนื้อเพลง เช่นเพลงระบำไก่นะครับ ไปฟังกันเลย นี่ยกตัวอย่างระบำไก่ให้ฟังนะครับ ต่อไปการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมือง การแสดงพื้นเมืองเนี่ยเป็นการนำดนตรีพื้นบ้านต่างๆ มาบรรเลงประกอบกันกับการแสดงนะครับทำให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางด้านท้องถิ่นของแต่ละท้องถิ่นนะครับ ซึ่งดนตรีเอามาบรรเลงเนี่ยมีดนตรีพื้นบ้านที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ฟังเพลงก็คือรำเถิดเทิงเป็นของภาคกลางนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่ารำกลองยาวนะครับ ไปฟังกันเลย ต่อไปการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงละคร
สัตว์ป่าเมืองไม่เอาแล้วจะเอาอะไรล่ะจ๊ะ
การแสดงละครมีหลายประเภทนะครับ จึงนำดนตรีมาบรรเลงเพื่อประกอบการแสดงทำให้การแสดงมีความน่าสนใจมากขึ้น และทำให้ผู้คนเข้าใจในรูปแบบของการแสดงนะครับ เช่น ละครนอกเรื่องสังทองเนี่ยครับก็มีการบรรเลงเพลงมีการขับร้อง มีเครื่องดนตรีมาในการขับเคลื่อนนะครับ ใช้ประกอบการแสดง สรุปแล้วครับ ดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์ก็คือประกอบด้วยการแสดงโขนนะฮะประกอบการแสดงระบำแล้วก็มีรำประกอบการแสดงพื้นเมือง ประกอบการแสดงละคร และการพากย์เสียงประกอบการแสดงละครนะครับ นี่คือรูปแบบของการสร้างสรรค์ดนตรีนะครับ นักเรียนดูคลิปจบแล้ว ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ ใต้ช่องสนทนา ช่อง YouTube นี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ